อ้าวเมื่อกี้ยังไม่หิวอยู่เลยอ่ะ
หิวแม่บ่นหิวมันตั้งนานแล้วนะ
เนาะ
เอ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะ
ว้า งามงามงาม
คือใหม่ตั้งกล้องไกลไปมองไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ใช่ถูกต้อง เราอย่าไปสนใจความสวยงามของเรา
ก็อยากให้เขาเห็นว่า เรากินอะไรอย่างนี้
เราสนใจคอมเมนต์ดีกว่าเราจะได้ตอบคนที่เขาเข้ามาสำคัญกว่า บางทีเขาก็อยากคุยกับเรา
มื้อกลางวันค่ะ เรากินเช้า โอ้โหใหม่สูง160ใหม่ไม่ได้สูง170
อุ้ยถ้าใหม่สูงขนาดนั้นก็คงไม่มองพี่หรอกพี่อาจจะต่ำเตี้ยเกินไปที่เขาจะสนใจ
โอ้โห
เยอะไหม
ป๋าต๊อบเท่มากเลยครับ
ที่รัก ขอบคุณมากครับ พี่อยากให้ที่รักโปรโมทพี่ใหม่ว่าหมู่เนี้ยมีผู้หญิงมาจีบแบบพี่ฟังแล้วพี่มีความสุข
ทำไมอะ
เนี่ย แบบรู้สึกเจ้าเสน่ห์ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยากจะไปโปรยเสน่ห์กับใครเข้าใจปะ
มันมาทดสอบความซื่อสัตย์ กับของที่รัก จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่บททดสอบหนึ่งเนาะ หมายรู้ว่าถ้าที่รักเผลอเจ้าชู้ไปนะที่รักจะต้องเสียใจมาก
มาก
เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเป็นคนแบบนั้นที่รักก็จะผิดหวังในตัวเองสุดๆรู้เลยว่าคนที่เสียใจยิ่งกว่าใหม่ก็คือที่รักนั่นแหละ
ใช่ เหมือนกับผิดสัญญากับตัวเองอะ ว่าเอ๊ะเราจะไม่ทำในสิ่งที่ถ้าคนที่เรารักเขาทำกับเราเราคงเสียใจมากอะ
ใช่
เกิดใหม่แอบคุยกับคนอื่นเงี้ย ซึ่งโอกาสนั้นมันมีได้ตลอดเวลาเนาะ แต่พอเราอยู่กับใครไปสักพักเราก็คนคนนั้นเริ่มเป็นของเก่าแล้วไงใช่ไหม อย่าลืมนะของเก่าของเรามันคือของใหม่ของคนอื่นเสมอ
ใช่
จริงปะ จริงปะล่ะเออ
คือการคบกันอะนะมันต้องมีช่วงเบื่ออยู่แล้ว
ใช่
แต่รู้ไหมว่าการผ่านช่วงเบื่อไปอ่ะมันจะกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งแต่การตื่นเต้นนั้นมันจะทำให้มันลึกซึ้ง ความรักที่มีมันจะแบบ มันจะลึกมากกว่าเดิมอ่ะความตื่นเต้นมันก็จะเป็นคนละรสชาติกับตอนแรกที่เราเจอกันถ้าเราผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันได้ผ่านความเบื่อแล้วมันจะเห็นความดีความอะไรอย่างอื่นที่ตอนแรกเราไม่เห็นอ่ะ มันจะแบบมันดีนะคบกับใครคนหนึ่งยาวๆผ่านไปด้วยกันมัน เรื่องราวมันเหมือนเป็นหนังสือที่มีหลายตอนมากกว่าเล่มเดียวจบอะพอมันเล่มเดียวจบมันก็ เท่านั้นแหละ
ที่รักมันไก่จริง
งั้นรอไก่ทอดอะ
โอเค
กลัวเริ่มแล้วเดี๋ยวมันขาดตอน
โอเค
แล้วมันแบบอิ่ม
โอเค ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่รักเลย ขาดตอนแล้วอิ่ม
แหม <laughs> เป็นบ่อย
จริงเหรอ
เออเขาเคยกินไม่หยุดไง
อ๋อเหรอ
กินแบบ กินไปเรื่อย
โอ้โหมีเหตุผลเขาเลยกินไม่หยุดเพราะเขากลัวขาดตอน
ๆใช่ ใช่
พูดถึงเรื่องกินพูดถึงเรื่อง
ร้อนอ่ะ
ไดเอทดีกว่าที่พี่เลิก diet อ่ะ
อืม
พี่เลิกแล้วนะประกาศพี่เลิกการลดความอ้วน ไม่ใช่ว่าพี่ perfect นะเพราะลดไม่เคยสำเร็จ <laughs> ช่างมัน วันนี้ฉันจะคุมฉันจะกินให้น้อยลงก็ไม่เห็นเคยผอม คุมแคลอรี่คุมไม่ทอดคุมไม่อย่างนั้นคุมไม่อย่างนี้ก็ไม่เห็นเคยผอม ปล่อยไปโงเห้งดีแล้วกัน
ส่วนใหม่เองอ่ะใหม่ก็เป็นคนกินเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ปะ กินเยอะมาก แล้วพอมันกินเยอะมากแล้วมันคงที่แล้วอ่ะระบบเผาผลาญที่มันเผาเราอ่ะใหม่ก็ไม่กล้ากินน้อยลงเพราะกลัวว่าถ้ากินน้อยลงแล้วเดี๋ยวมันจะงงพองงแล้วแบบเรากลับมากินเยอะเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมันจะ อ้วนเลยฮะ
ระบบเผาผลาญอันเดียวของพี่ที่มันทำกับพี่ตลอดเวลาทุกครั้งที่พี่กินคือกินแล้วรู้สึกไม่ดีนั่นแหละเผาผลาญใจตัวเองนะไขมันเท่าเดิมนะ แต่พอกินอาหารที่มันอร่อยมากเมื่อกี้เนี่ยกินไปเสร็จปุ๊บโอ้โหรู้สึกไม่ดีแล้วทำไมกินเข้าไปวันเนี้ยอย่างนั้นโอ้โหความคิดเผาผลาญตัวเองมากไขมันเท่าเดิม ไม่เคยดีขึ้น อันนั้นแหละคือสิ่งที่พี่เลิก ถ้าการแบบว่ารู้สึกผิดทำให้ผอมได้นะป่านี้นะพี่น่าจะหล่อกว่าแบทพิตอีกน้อง <laughs>
แต่อาหารเย็นของใหม่จะเป็นแบบส้มตำอะไรเงี้ย ตำแตง เนื้อย่างตำแตงคอหมูย่างเนี่ย
โอ้โห คอหมูย่างเลยเหรอ
ได้ก็บอกแล้วมันเป็นคอลลาเจน
อ๋อ ของพี่ก็อาหารไดเอท ตำผลไม้ ไก่ย่างคอหมูย่าง <laughs> เนื้อทอด <laughs> คอลลาเจน
แต่ที่รักใหม่ชอบที่รักแบบเต่งตึงมากกว่า ความเต่งตึงเนี้ยมันก็มีความมีประโยชน์นะ มันทำให้มันตึงไง
ไม่เคยเหี่ยวเหรอ แล้วป่าทำไมป่าไม่เปลี่ยนไม่เหี่ยวก็กูอ้วนขนาดนี้กูจะเอาอะไรมาเหี่ยวเนี่ย คอมเมนต์ว่าไงบ้างอะ
<laughs> หัวเราะ
ทำไมป่าไม่เปลี่ยนไม่ไปเปลี่ยนกับใครไม่มีใครเปลี่ยนกับพี่เลย ทำไมป่าไม่เปลี่ยน ให้ไปเปลี่ยนกับใครอะ
เอาเนี้ย
นะ
เป็นกับใคร
นึก อร่อย
อร่อย
น้ำจิ้มเปรี้ยวไหม ยังไม่ได้กินเลย
อะไรคือ MU ตึงสุด
พี่ไง เนี่ยตอนนี้พีคสุดของชีวิตแล้ว พีคสุดของชีวิตคือวันนี้
อะไรคือพลิกสุด
พริก เกี่ยวอะไรกับพริกไม่ใช่ทุกอย่างเกี่ยวกับส้มตำ
ที่รักที่รัก
วันไหนที่รู้สึกซีเรียสซีเรียสกับชีวิตจะต้องทำหน้าแบบนี้ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ พี่เขาส่งแสงสว่างให้เราอีกแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้แสงสว่างนี้กลับไปที่คุณ10 เท่า100 เท่า
ดอกกุหลาบด้วย
ให้เจอความสว่างในชีวิตเยอะๆนะคร
ขอับคุณนะคะ
บ ทุกคนที่ส่งสติกเกอร์ให้พวกเราขอให้ทุกคุณได้สติกเกอร์ไม่ใช่ดิ
ได้พลังงานดีๆกลับไป
ได้พลังงานได้ความรักกลับไป
โอ้ยขอบคุณค่ะมีไอติมด้วย
โอ้ยห้ามกินไอติมอีก สรุปห้ามกินไอติม
เหรอ
ไม่รู้ห้ามอะไรบ้างอ่ะ
เขาห้ามกินไอติมด้วยเหรอ เมื่อวานเจอที่สมิติเวชใช่เมื่อวานเราไปหาคุณพ่อมาตอนนี้คุณพ่อกำลังกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะทุกคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมายเลยครับขอให้สติกเกอร์เหล่านี้ขอให้ความรักความสว่างความสดใสความสำเร็จนี้กลับไปที่คุณ100
อ่ะ
เท่า1,000 เท่า
เออ
ให้กลับไปที่คุณกลับไปที่คุณกลับไป
อ่ะ ค่าสติกเกอร์
นะ <laughs> เหนื่อยนะ